หลายคนกลัวคำว่าประกัน ทั้งที่มันคือเครื่องมือปกป้องอนาคตที่ดีที่สุด วงเล็บนะครับ ถ้าใช้ถูกแบบ คนที่ไม่เข้าใจประกันเนี่ยมักจะมี สอง ปัญหาด้วยกัน ประการแรกคือซื้อผิดแบบ คือใช้ไม่ได้ตอนจำเป็นจริงๆ เช่นซื้อเกินไปซื้อผิดแบบซื้อผิดแผน เคลมไม่ได้ อันที่สองคือไม่ได้ซื้อเลยเพราะคิดว่ามันไม่ได้จำเป็น ทั้งสองแบบครับ อันตรายทั้งคู่ รู้ไหมครับว่าจริงๆแล้วประกันเนี่ยมีหลายประเภท แต่ละแบบแต่ละประเภทมีหน้าที่ไม่เหมือนกัน ข้อแรกประกันชีวิต ประกันชีวิตมีหน้าที่ปกป้องคนข้างหลังหลังจากที่เราไม่ได้อยู่ สอง ประกันสุขภาพคือการ protect ตัวเอง คือป้องกันเงินเก็บจากค่ารักษาที่เราไม่สามารถควบคุมได้ สอง ประกันออมทรัพย์ ซึ่งประกันประเภทนี้จะเป็นเครื่องมือบังคับให้เราเก็บเงิน และอันที่สี่คือประกันบำนาญครับ ซึ่งอันเนี้ยจะสามารถกลายเป็นรายได้หลังเกษียณของเราได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องรู้คือไม่มีประกันแบบไหนดีที่สุด แต่มีประกันแบบที่เหมาะกับคุณที่สุด คนเก่งเรื่องการเงินไม่ได้มีแค่เรื่องการลงทุนนะครับ แต่เขาคือคนที่รู้ว่าความเสี่ยงคืออะไร แล้วควรโอนความเสี่ยงที่ว่าให้ประกันรับไว้ เพราะประกันเขามีหน้าที่และออกแบบมาสำหรับเรื่องนี้โดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่เคยทำประกัน ไม่ได้แปลว่าคุณพลาด แต่ถ้าคุณไม่เข้าใจมันเลย คุณอาจจะเสียโอกาสในการคุ้มครองสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็ได้ครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากรู้ประกันแบบไหนเหมาะกับคุณที่สุด แค่ส่งข้อความมาหาผมก็ได้ครับ ผมจะค่อยๆอธิบายให้คุณเข้าใจแบบง่ายๆก่อนตัดสินใจ